นะครับ
สวัสดีครับ
น้ำตัวหน่อย
เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับ
ครับผมมีชกพิกาด
127 ปอนด์ครับ
มาสอบแรกสุดเลยนี่เกินเท่าไหร่
จุดสามครับ
จุดสามเมื่อกี้ไปลดมา
ครับ
สบายสบาย
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
3 โลหน่อยๆครับ
3 โลหน่อยๆถือว่าเยอะไหม
ไม่ครับ
ไม่เยอะคิดว่าทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ก็126 125
126 นะวันนี้ต้องเจอกับ
จันนา
จันนานะก็แน่นอนสไตล์บู๊สไตล์ลุยเคยเห็นมาก่อนไหม
ใช่ เคยเห็นแล้ว
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีหมัดครับ
แล้วเราจะแก้ไงดีวันนี้
ก็ แก้บนเวทีครับ
รอดูบนเวทีนะ
กินน้ำก่อนนะ
แล้วการเตรียมตัวซ้อมอยู่ที่
จิตเมืองนนท์ครับ
กี่วันครับรวมๆแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนเลยครูปังผู้ซ้อมหลักๆมีใครบ้าง
ก็มหาโชค แล้วก็น้องบิว ดาวเดือนครับ
นะก็ ช่วยกันเป็นเดือนเลยแล้วปีนี้ได้ชกยัง
ครับ ยังครับไฟแรกครับ
ยังเลยปีนี้ไฟแรกนะ ก็ล่าสุดเจอใครไว้ครับ
ล่าสุดเจอพงศิริครับ
พงศิริวันนั้นไปโดนอะไรก่อนนะ
เข้าหลวม
เข้าหลวมเจอหมัด
ครับ
นะแล้ววันนี้ก็เจอหมัดเหมือนกัน
ครับ
จะบล็อกอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
หลายคนก็เสียวนะว่าคางเรานี่จะรับอีกไหม
ครับ ครับ
จะรับอีกไหมในวันนี้
ไม่รับครับ
ไม่รับแล้วนะโอเคถ้าการหมัดได้นี่คิดว่า
กินครับ
กินนะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ24 ปีครับ
คนจังหวัด
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกนะก็เราไปปล่อยมากี่โลครับ
62
พื้นเพเราเป็นมวย
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบนอกก็ได้ในก็ได้ฝีมือซ้ายหรือขวา
ครับ ขวา
สูง100
70ครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ครับ
100 กว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากเชียร์ฝากติดตามด้วยครับมาภาคใหม่ครับ
วันนี้ กันหมัดนะ
ครับ
ไม่เสียวนะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอะไร ครับ
สวัสดีครับผมจันนาชรัตนชัย
จันดาวันนี้เจอกับเพชรหัวหินนะ
ครับ
เราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่120โอ้ยเราได้2 ปอนด์แล้วนี่
ครับ
ก็ต่อให้2 ปอนด์เลยนะ
ครับ
เห็นก็ไม่เห็นคลิปเขาไหมเขาจะสไตล์ยังไง
ไม่เคยได้ดูครับ
ไม่ต้องดู
ครับ
ของเรานี่ประเภทบูอยู่แล้ว
ครับ
เวทเตะขาต่อยมาอย่างนี้ใช่ไหมเราซ้อมที่ไหนอะ
ครับ ที่ระยองครับ
ที่ระยองค่าย
ชรัตนชัย
เป็นไงคู่ปั้มคู่ซ้อมในค่ายเป็นไง
มีหลายคนครับ
มีหลายคนนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
165 60 โลครับ 14แล้วครับ
แล้วคู่ต่อสู้นี่เพชรหัวหินนี่เขาประเภทยังไงเห็นใช่ไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
เขาเดินนะเขาเดินก็มีตอกมีอะไรเราถนัดซ้ายถนัดขวา
ครับ หัดซ้าย
ถนัดซ้าย เราเอาอะไรไปสู้หมัดหรือว่าอะไรวันนี้
เป็นมวยหมัดครับ
มวยหมัดนะ
ครับ
หมัดส่วนมากจะต่อยหมัดที่นอกคู่ต่อสู้มาในหมัดซ้ายและหมัดขวา
หมัดขวา
ขวาคือหนักกว่าซ้ายอะนะ
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง3 ไฟของเรา
ชนะมั่งแพ้มั่งครับ
ก็ล่าสุดเป็นไงที่เนี่ย
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
ไม่รู้จักชื่อจำชื่อ
อ๋อจำแล้วเราเป็นคนฝั่งนู้นใช่ไหมแต่มาโตในประเทศไทยไม่รู้ว่าไงหรือว่า
ครับ ครับมาต่อยที่ไทยครับ
อ๋อต่อยที่ไทยเอาฝากเชียร์กันหน่อยวันนี้พูดภาษาไทยได้พูดภาษาเขมรได้เอา
ฝากทุกคนชาวไทยกับชาวกัมพูชาช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่
พูดภาษาเขมรทีนึง
ជួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយគាំទ្រខ្ញុំផងបាទអរគុណ
แปลว่า
ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
โอเค ขอบคุณมาก ขอให้โชคดีครับวันนี้ครับ โอ้ครับ